รถซิ่งมันเยอะแล้ว รถใช้งานดีกว่า วันนี้ผมอยากจะมาคุยในเรื่องของรถที่ผมใช้งานประจำ ผมเลือกใช้ Mercedes-Benz S-Class นะครับ ซึ่งเป็น top class ของรถเบนซ์ละ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมอะรู้สึกว่ารถผมเนี่ยเจ็ด speed matic ของเบนซ์เนี่ยรู้สึกว่าเกียร์มีการกระตุก ทั้งนั้นที่ผมฟอกเกียร์จากพี่ซันมาแล้วนะครับ ทั้งนั้นที่ฟอกเกียร์มันก็หายใช่ไหมวิ่งดี smooth แต่ทีนี้ไปต่างจังหวัดรอบที่ผมจะต้องเปลี่ยนรอบที่ต้องกระชาก บางทีเนี่ยน้ำมันเกียร์มันร้อน ถ้าเราใช้รอบที่สูงตลอดเวลา วันนี้ผมอยู่ที่ Field ครับ กับ FieldOilCooler
Welcome to San Andreas. I'm C J from Grove Street, land of the heinous gangbangers in cold heat. And Los Santos neighbors get no sleep, beefing with anybody, competing, even police. Four deep in the
อ่อนกูไปเอาจักรยานมา ซึ่งอยู่ที่ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะ ทำไมพวกมึงทำอย่างนี้กับกู กูอยากให้มึงแพนไปดูหน้าไอ้กัสไอ้เหี้ยกูถามมึงนี่นะ
ฮะ
ไม่เมอเมอหามึงด้วยเรียกว่าแสมดำนะ อยู่ฟิลไม่ใช่แล้วไอสัตว์แถวนี้เรียกว่าอะไรครับอาจารย์นัท
อ๋อ
ฮะแถวนี้เรียกว่าพระรามสองครับบางขุนเทียนชายทะเล
บางขุนเทียนชายทะเลพระรามสองซึ่งมีลิงเยอะมากตอนคุณเลี้ยวเข้ามาเห็นป่ะมีเทพเจ้าเฮ่งเจียอยู่
ใช่
เพราะที่นี่เป็นที่ของลิง
ลิงเพียบเลย
เดี๋ยวนี้ถ่ายคอนเทนต์ลิงด้วยตอนที่เราทำรถอยู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ จะขออนุญาตดูจากเสื้อของคุณเขาด้านหลังนะฮะ คนจูนเกียร์
อืม
ไม่ใช่จูนนมนะ แต่จูนเกียร์ วันนี้ขออนุญาตพี่นัทสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่บีมสวัสดีครับ
เจ้าของกิจการจะให้ไปมุดอยู่ใต้ท้องรถได้อย่างไร
เฮ้ยไม่ได้หรอกรถพี่บีมผมต้องดูแลเอาใจใส่แบบสองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม
วันนี้พิมขออนุญาตครับ วันนี้พี่นัทเนี่ยก็เปิดกิจการตรงนี้มาประมาณแปดปีครับพี่
ใช่ใช่ใช่
แล้วต้องบอกว่าพี่เป็นคนเซียนรถเบอร์ไหนทำไมถึงเจาะลึกเป็นคนจูนเกียร์ได้หรือว่า
<laughs>
FieldOilCooler ครับ
อ๋อคือมันเริ่มจากตอนนั้นอ่ะเฮ้ยทำไมน้ำมันเกียร์ไม่เปลี่ยน
อ่าเขาบอกว่า
เฮ้ยน้ำมันเกียร์ไม่ต้องเปลี่ยน
เออ คนชอบพูดอย่างนี้บอก lifetime warranty
ใช่
โลตัสก็บอกศูนย์โลตัสก็บอกผมอย่างนั้นเป็นไปได้ยังไง
ใช่ เป็นไปไม่ได้เอาเข้าจริงๆมันเป็นไปไม่ได้เอาเข้าจริงๆอ่ะถ้าอยากเปลี่ยนได้ไหม
อ่า
เขาก็บอกว่าเปลี่ยนได้แล้วกองเกียร์ต้องเปลี่ยนไหมเอ้ยก็สรุปอู่มันก็ไล่ผมบอกงั้นมึงไปซื้อเอาเองแล้วเดี๋ยวกูเปลี่ยนให้
เพราะอะไรครับเขาไม่มีความถนัดเหรอ
คือเมื่อก่อนเนี่ยเรื่องเกียร์ออโต้เนี่ย
ครับ
พังก็ยกเปลี่ยนใหม่พังยกเปลี่ยนใหม่แต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเริ่มเยอะขึ้นเกียร์แม่งเริ่มซับซ้อนขึ้น
อ่า ครับ ใช่มีซี
อะไรอย่างเงี้ย
วี ทีมีระบบ Dual Clutch มี Triple อีก
ใช่ ใช่ ใช่ซึ่งมันไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนก็เป็นออโต้สี่ speed ทั่วไปใช่
ง่ายๆอ่า แซด เอฟ โง่ๆครับ
เอ่อพังก็ยกลูกใหม่
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เกียร์ลูกหนึ่งอย่าง บี เอ็ม ผมเนี้ย แซด เอฟ แปด เกียร์ลูกหนึ่งสามแสน ซื้อใหม่เหรอ
เหมือนปอร์เช่อะนะบ็อกเซอร์เงี้ยเกียร์สี่แสนกู
เออ ใช่ซื้อใหม่เหรอ
<laughs> ซ่อมเนี่ยกูซ่อมดีกว่า
เอออย่างเกียร์จี
ยังไงฮะคุณนัท
ที อาร์ เนี่ยลูกลูกหนึ่งเป็นล้าน
เออ เป็นล้านเหรอ
ใช่ครับ
จริงเหรอ
ใช่ถามเจ้าของรถได้เลย
นี่ผมซื้อรถหัวตัดชนมาดีกว่า
ใช่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงมองว่าเฮ้ยเกียร์ออโต้เนี่ยคนอ่ะไม่ได้เห็นความสำคัญไม่ได้ให้ความใส่ใจ
คุ้มกว่าอีก
ก็เลยเริ่มทำสินค้า
อยากให้ทุกคนเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็น Brembo อะไรก็ตามเกี่ยวกับน้ำมันเกียร์น้ำมันอะไรก็ตามเนี่ยแกดูแลได้หมด
ก็เลยเริ่มศึกษาหาข้อมูลแล้วก็แล้วก็ค่อยๆอัปเดตต่อยอดขึ้นมาเรื่อย
อ๋อ นี่คือต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆจนแบบตอนนี้เป็นกูรูเกี่ยวเรื่องเกียร์แทบจะทั้งหมดแล้วทีนี้ปัญหาของบีมเลยเนี่ยบีมมาทั้งทีไม่ใช่แค่ว่าคุณนัทเนี่ยอยากจะให้ผมมาถ่ายรีวิวอย่างเดียว
ๆก็
คือผมก็ได้เอารถมาทดลองทดสอบและใช้เอง มาถึงที่ผมบอกนะหน้างานของเราเลยก็คือนี่ ทีม professional ของคุณกำลังจะติดตั้งอยู่
ใช่
ต้องบอกนี่คือ oil เหรอครับ
อันนี้เป็นออยเกียร์ของนัดเองเลย
ขออนุญาตถือก่อนได้ไหมครับนี่อุ้ยเบาหยองเลย
อันนี้เป็นของนัดเองเลยนี่นัดอยากให้พี่บีมอ่ะอาจจะ ไม่ได้เลอะเทอะวันนี้ของใหม่พี่บีมลองเป่าดูสิ
เป่าเป่าตรงไหนฮะ
เป่ารูอ่ะอ่ะแล้วเอามืออังรู นี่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 
อุ้ยลมออก flow ดีมาก
โผล่ไหม
flow มากเลยลมออกแบบ
อ่า
อย่างเงี้ยเหมือนกันเลยอะ
ใช่
เหมือนกันเลยไม่ต่างกันอย่างนี้เลยเพราะอะไรครับ
ถูกต้อง เพราะว่าอันเนี้ยนัดออกแบบมาว่าทางเข้ากับทางออกเนี่ยมันต้องเป็นลักษณะ
ขอ
เหมือนน้ำตก คือเข้าสูงออกต่ำ
อ่าอย่างที่พี่บอกมัน flow มาก
อ่า เนี่ย ใช่
เพราะว่าฟินที่คุณใช้
ใช่ฟินเนี่ยบนโลกเนี้ยมีฟินอยู่สามประเภท
ครับ
มีฟินหม้อน้ำ
อืม
อ่าแล้วก็ฟินอินเตอร์คูลเลอร์
อ่าอ๋อมันใช้คนละแบบเหรอ
ไม่ใช่คนละแบบกัน
เอ้าผมนึกว่ามันเป็นครีบอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าจะ
ใช่และอันเนี้ยเป็นฟินที่ใช้กับน้ำมันโดยเฉพาะ
อ่าจะมีฟินน้ำก็คือหม้อน้ำ
ถูกต้อง
ฟินจากลมก็คืออินเตอร์คูลเลอร์แล้วก็
ใช่
oil cooler ก็จะเป็นฟินของน้ำมัน
ถูกต้อง
อ่าทั้งโลกใบนี้จะมีแค่สามประเภทนี้โอเค
ใช่ครับตัวเนี้ยเราก็เลือกที่เป็นฟินน้ำมัน
ครับผม
วันตัวเนี้ยไอเป็นของที่นัดผลิตเอง
ป้องกันการกัดกร่อนหรืออะไรก็ตาม
ถูกต้องแล้วผลิตเองที่เมืองไทยด้วย
ครับ อ่า
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยนัดอยากดันตัวเนี้ยเป็นสินค้า Made in Thailand
อืม
ใช่แล้วให้มีคุณภาพหรือคุณสมบัติเหนือกว่าของ ต่างประเทศ
อ่าแต่ว่าของเราดีกว่าของจีนแน่เพราะว่าเรา
ใช่ใช่ใช่
เรา ดี ไอ วาย ลองเองและที่สำคัญเราลองกับอุณหภูมิประเทศของตัวเองที่แม่งโคตรร้อน
ถูกต้อง
แล้วเราต้องใช้รถทางไกลรถแม่งโคตรติด
ถูกต้อง
ฉะนั้นของที่เราผลิตเนี่ยเราได้ลองมาหมดแล้ว
ถูกต้องครับ
มันก็เลยสบายใจไงทีนี้ผม่ถามหน่อยครับ
ใช
รถยุโรปทุกคันเนี่ย ถ้าเอ่อเขาอยากจะอัปเกรด performance หลังจากที่เปลี่ยนไปแล้ว รถของเราเนี่ยแรงม้าจะจับลงสู่ล้อได้ดีขึ้นหรืออย่างไร เขาจะได้รู้สึก response อย่างไรฮะ
จริงๆเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยนะว่าเพียงแค่คุณใส่ oil cooler เนี่ย
ครับ
response คุณดีขึ้นละการ shift เกียร์ความ smooth ของเกียร์ดีขึ้นละแต่ถ้าคุณอยากเห็นความชัดเจน
ครับ
ก็ต้องจูน
อ๋อต้องจูนเกียร์ต่อซึ่งที่นี่ก็มี
ใช่ มีครับมี dyno test ให้เรียบร้อยด้วยเลย
บริการจูน เกียร์ ที่นี่มี dyno
มีด้วยครับ เห็นอาคารพาณิชย์โง่ๆอย่างนี้มี dyno นะ
นี่โง่ๆครับคุณคุณเล่นท้ายซอยหมดเลยข้างหลังก็เป็นทุ่งนะผมอยากจะกระโดดเข้าทุ่งอ่ะเดี๋ยวเราให้ทีมงานติดตั้งกันได้เลย
ได้เลยครับ
แล้วก็มี dyno test ที่นี่
มีเลยครับ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตดูขอบพระคุณครับ พี่นี่คือเขาเรียกว่าถ้วยรางวัลอะไรอ่ะเป็นเป็นเด็ก drag มาก่อนเป็น
คลัง อ๋อ
dragster นี่
ใช่ มันมันไม่ได้เรียกว่า dragster แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเวลาเราทำรถอะแล้วเราอยากจะได้รางวัลเร็วๆ อยากจะแบบ คือแบบ test รถแล้วแบบเร็วที่สุดอะก็คือการแข่ง drag ผมว่ามันเร็วสุด
อ่า อ่ามันมันได้เห็นผลเลย
อ่าก็เลยเออเอารถไป test อะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้รางวัล
เอาก็มีถ้วยรางวัลติดมือมาบ้างเออมีว่าด้านหน้านี่คืออะแดปเตอร์ที่ทาง
ใช่ก็มีก็มี
Field เอ่อ oil cooler เนี่ยสต็อกไว้
สต็อกเอาไว้ครับ ใช่
มีทั้งของอะไรบ้างที่
มีของทั้งรถญี่ปุ่น
จี ที อาร์ ก็มี
ใช่รถญี่ปุ่น รถยุโรปนะครับ มีหมดเลยนะครับผม
นี่ดูหัว fitting นี่คือเข้าใจไหมของคุณภาพเข้าใจปะคือส่งระดับส่งออกนอกนะสไตล์วัยรุ่นดูไบ
ใช่
<laughs> ใครไม่ใส่ให้มันรู้ไปเพราะว่าคุณไม่อยากสมมติรถเราอ่ะเอ่อคุณอยากจะชะลออายุการใช้งานมันไหมใช่ไหมหรือคุณอยากจะเปลี่ยนเกียร์ไวขึ้นเข้าใจปะเพราะ
ครับ
ใช่
ยกเกียร์ทั้งลูกมันแพงนะ
ใช่แล้วเมื่อก่อนเนี่ย
maintenance ดีกว่า
เมื่อก่อนเนี่ยสเราต้องคุยกันก่อนว่าเมื่อก่อนเซียงกงเนี่ยสต็อกของเยอะ
ครับ
ใช่แต่เดี๋ยวเนี้ย
ไม่มี
พี่บีมก็รู้ดูไบแม่งเหมาไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นการจะหาเกียร์มือสองสักลูกมันแพง
ครับ ครับ ยากมากยาก
และแพงกว่าเดิมเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเราควรที่จะเอาใจใส่เขาก่อน
มากๆอืม
นะครับใช่อย่างเงี้ยพวกนี้ก็จะเป็นของ A class นะครับไม่ว่าจะเป็น A class ซี แอล เอ จี แอล เอ จี แอล ซี ใส่ได้หมดเลย
อืมเบนอันนี้คืออะแดปเตอร์ที่จะไปต่อกรองเรา
ใช่ครับต่อกับออยเกียร์
นะฮะไปไปไปต่อ oil cooler
ใช่
แล้วมีอะไรอีกเนี่ย
มีหมดเลยครับ Honda Toyota Nissan
Honda Gen หนึ่งอ๋อมันจะอ่าพวกเกียร์จะคล้ายกันหมดถูกไหมฮะอะแดปเตอร์อ๋อก็ยังดีเนอะเราไม่ต้องมาผลิตเยอะ
ใช่ครับใช่
อืม
เฮ้ยนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะเนี่ย
เออ แยกเป็นยี่ห้อไปเลยไง
ใช
แล้วได้พวก
่
Ford Ranger อะไรก็ยังมีหมดเหมือนกัน
มีครับ Ford Ranger ก็มีครับผม Ford Ranger เราก็จะมีตัวอะแดปเตอร์นะครับผมใช่
โอเค แล้วก็นี่นี่นี่อันนี้แล้วถ้าไซส์แค่นี้มันสำหรับรถอะไรฮะ
สำหรับพวกรถอีโคคาร์ครับ
อ๋อ Eco Car
รถเก๋งอีโคคาร์
ซี บี ที อะไรเงี้ยติดดีเลย
พวกนี้เลยครับ
นี่ไซส์นี้แล้วก็ไปไปซ่อนอยู่ตรงไหนหน้า
ไซส์เล็ก
มันก็จะอยู่ใต้หลังกันชน
กันชน หรือใครอยากจะโชว์หล่อก็ได้อันนี้ตกเท่าไหร่ครับ
ชุดนี้ก็ถ้าเป็นพวกของรถยุโรปก็จะอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาท
แปดพันกว่าบาท
ไม่ถึงหมื่น
โอเคพร้อมพร้อมติดตั้งเหรอ
พร้อมพร้อมอะแดปเตอร์ใช่พร้อมอะแดปเตอร์พร้อมอะไรหมดเลยนะ
คุ้มมากทุกคนแล้วก็ชะลออายุการใช้งานเกียร์เราได้ดีและอย่างสมมติรถยุโรปเท่าไหร่ครับ
ใช่ รถยุโรปก็อยู่ราคาก็ ไม่จะอยู่ราคาประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นนิดๆใช่
ผมไม่เกิน โคตรคุ้มเลยทุกคน จริงๆบอกพ่อบอกแม่บอกพี่บอกน้องนะว่าควรจะต้องมาติดตั้ง เพราะว่าจะชะลออายุการใช้งาน แล้วน้ำมันเกียร์ที่เราใช้เป็นของ
โมตุน
อ่าเราใช้ของโมตุน
ใช่ครับที่นี่จะใช้น้ำมันโมตุนเท่านั้น
อืมอืม
ใช่ครับผม
โอเค เดี๋ยวนี้เราดูแล้วผมเวลาผมใส่
ใช่
oil เพิ่มเข้าไปผมต้องเติมน้ำมันเกียร์เพิ่มไหมอ่ะ
เติมเพิ่มครึ่งลิตรครับ
โอ้อ้าวแล้วถ้าน้ำมันเกียร์มันคนละยี่ห้อล่ะ
ไม่ครับคือน้ำมันเกียร์เนี่ยมันยี่ยี่ห้ออะไรไม่ต้องสนใจ
อ๋อเหรอ
ดูที่เบอร์ มันสามารถทดแทนกันได้
อ๋อ อ่า อันนี้ทุกคนจะได้รู้แต่ว่าเอ่อสเปคคันนี้พี่รู้อยู่แล้ว
ใช่ ทราบครับ
สบายใจเห็นไหมต้องบอกว่าอยู่กับ
อ่า
professional ไม่ต้องมากลัวบาหีทุกคน
ครับผม
สำหรับทุกๆคนนะที่อยากเข้ามา service นะไม่ว่าจะเป็นเกียร์ แซด เอฟ เกียร์ยี่ห้ออะไร หรือจะเป็นเกียร์เอ่อ เอส เอ็ม จี หรือว่าจะเป็นเกียร์เอ่อออโต้อะไรก็ได้
อ่า ใช่ คือตอนเนี้ยนัดอะทำตลาดรถยุโรปอยู่นะครับ พวกเบนซ์เนี่ยนัดมีอะแดปเตอร์ตรงรุ่นเลยนะครับ บี เอ็มอ่า
ไม่ต้องมานั่งรอแปลง
ไม่รอเลยมาถึงถอดปุ๊บใส่ปั๊บไม่เสียรถด้วย
อ่า อืม
อ่า Ford Next Gen Ford ตัวใหม่แรปตรง Raptor ตอนนี้เรามีของ
ใส่ได้หมด
ครบเลย ใช่ครับผม
อ๋อ นี่คือแบบ universal คือฟิตใส่ได้ทั่วโลก เข้ามาปุ๊บใส่ติดตั้งกลับบ้านได้เลย
อ่า ใช่ครับรอรับรถ
ใช้เวลานานแค่ไหนครับ
ก็ นานสุดก็ไม่เกินสี่ห้าชั่วโมง
โอ้ สบาย แล้วจะบอกทุกคนนะฮะ
ใช่
ผมอยากรู้เหมือนกันแล้วว่า ซี วี ที ก็สามารถติดตั้งได้ไหมฮะ
ติดได้ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
แต่ตอนนี้เนี่ย พี่นัทฝากช่องทางการติดต่อหน่อยของ Field Oil Cooler ครับ
อ่าฮะก็ฝากติดตามนะครับ Facebook นะครับ YouTube นะครับอ่าแล้วก็ TikTok นะครับ ก็พิมพ์เลยครับว่า FieldOilCooler นะครับนี่
นี่ตัวนี้เลย Field
ใช่ ใช่ใช่ตามนี้เลยนะครับผมก็จะได้เจอนะครับคอนเทนต์นะครับ แล้วก็ช่องทางนะครับการติดต่อของนัดได้ แล้วนัดเป็นคนตอบเองทุกช่องทาง
ตอบเองทุกกรณีดังนั้นสบายใจนะครับ
ครับผม
อันนี้แล้วก็ต้องบอกว่า
ได้
ฮะ
ได้แล้ว
โอเค เดี๋ยว
อันนี้นะครับก่อนจูนนะครับผม อันนี้ร้อยหกสิบสามแรงม้านะครับ
ครับ
torque สองร้อยยี่สิบสี่นะครับ อันนี้ผมก็เก็บเก็บเก็บ
โอ้เคลียร์มาให้
ใช่ พออันนี้พอเราเราเราดันแรงดันเยอะๆ มาร่วง เราก็กลับเอาไฟล์ที่เป็นไฟล์ที่มันดีที่สุด
อ่า เอาไฟที่สี่ ครับ
ใช่ครับผม ก็ได้ออกมา ก็เกือบประมาณห้าแรงม้า
อืม
ใช่ครับผม
นี่คือความ smooth นะที่วัดที่ล้อเนาะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเป็นม้าล้อนะ ไม่ได้ม้าเครื่อง
ครับ
เนี่ยครับ ก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยขึ้นคล่อมเลย
เออก็มี
ใช่
torque มากกว่าเดิมแน่นอน
ใช่ครับ เนี่ยเดี๋ยวพี่บีมลองขับดูแน่นอนว่าขับดีกว่าเดิม
นี่จูนเกียร์นะ ยังไม่ได้จูนเครื่องเลยเนี่ย
ใช่ใช่
นี่ขนาดแค่เกียร์
ใช่ อันนี้คือเกียร์อย่างเดียว บางคนถามว่าทำไมจูนเกียร์แล้วม้ามันขึ้น มันปกติอยู่แล้วไม่งั้นเขาจะซื้อเกียร์ลูกละเป็นล้านทำไมถูกไหมพี่บีมใช่เกียร์เนี่ยเป็นการจับม้าลงล้อได้เยอะกว่าเดิม
อ่า อืม อืม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนบอกเฮ้ยนัทมึงทำไมจูนเกียร์แล้วแรงม้าขึ้นจริงๆเนี่ยมันไม่ได้จูนเครื่องครับมันไม่ได้ม้าขึ้นแต่ม้ามันลงล้อเยอะขึ้นกว่าเดิม
อืม โอเค นั่นคือความหมายเข้าใจแล้วทุกคน
ใช่ ใช
ถ้าทุกค่นอยากจะลองดูนะเรื่องเบื้องต้นเลย จูนเครื่องจูนเกียร์มันจบอยู่แล้วแหละ แต่อยากให้เกียร์คุณใช้ได้ยาวๆ แล้วเกียร์แบบไม่ว่าวหรือว่า
อืม
ไม่ต้องสึกหรอ ก็มาใส่เป็นเขาเรียกว่าออยเกียร์นะครับ
ใช่ ออยเกียร์
ช่วยลดอุณหภูมิ และแน่นอนว่าทำให้เกียร์คุณเปลี่ยนดีขึ้น แต่ถ้ายังไม่พอทางบริการที่นี่ก็มีเสริมครับ สามารถจูนเกียร์ให้คุณเนี่ยเก็บรายละเอียดกว่าเดิมได้
ใช่
ที่นี่ส่วนปกติเราเปลี่ยนปุ๊บเป็นแพ็กเกจพร้อมจูนเลยหรือไง
มีมีครับมีไม่ไม่ไม่ได้เป็นแพ็กเกจครับลูกค้าสามารถ request ได้ครับ
request ได้
จะใส่ oil อย่างเดียวก็ได้หรือจะมาจูนอย่างเดียวก็ได้
แล้วค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกเยอะไหมอ่ะ
ก็ถ้าจูนเกียร์รถญี่ปุ่นเนี่ยจะอยู่คันละห้าพันบาท
ครับ
ครับถ้าเป็นรถยุโรปจะอยู่เจ็ดพันห้า
อ่า ไม่แพงเลยนะทุกคน เพราะว่า dyno ใช้
ใช่
dyno ตัวเองนะฮะ แล้วก็ทุกอย่างลงทุนไง
ใช่ ใช่
<laughs> จะให้ทุกคนเข้าใจว่า dyno แล้วก็พร้อมจูนในราคานี้น้อยมากไม่มี
ถูกถูกครับถูก
นะฮะ ทุกคนนะครับว่าอาจารย์จูน เรียบร้อยเนี่ยเดินออกมา
<laughs> เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
แรงม้าขึ้นมา ห้า ตัว จากการหมอใส่ออยเกียร์แล้วเขาก็จูน
ใส่ออยเกียร์แล้วก็จูนเกียร์
เพิ่มแรงม้าให้ ทีนี้ผมจะต้องกังวลเรื่องคลัตช์เรื่องน้ำมันเกียร์อะไรที่ผมจะต้องทำในอนาคตไหมครับหรือว่า
อ๋ออันนี้ก็ไม่ต้องกังวลอะไรเลยครับพี่บีมเพราะว่าตรงนี้ทางเราได้ support ให้เรียบร้อยหมดแล้วก็ที่เหลือพี่บีมก็ service ได้ตามปกติ
ตามระยะปกติ
ใช่ครับผม
แล้วทีนี้เอ่อรถก็คือขับปกติเลย
ใช่
เพียงแค่กดปุ๊บจะรู้สึกมากขึ้น
เดี๋ยวพี่เอารถลง dyno พี่บีมลองขับดู
โอเคตอนต่อไปคุณนัทขอบคุณมากนะครับ
ใช่ ยินดีครับ